เยอะแยะมากมายทุกคน แหล่งที่อยู่ของที่เรากำลังจะตามหาวันนี้คือไส้เดือนทะเลครับทุกคน นี้เนี่ยบริเวณนี้มีเยอะมากๆ นี่แหละครับ สิ่งที่เราตามหากันครับผม ไส้เดือนทะเล เหยื่อหลัดครับ เลือกเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัว มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว โอ้ โอ้ อือหือหมด หมดตัวครับ หมดตัว โอ้โห โอ้โหทุกคน นี่ฮะ โอ้นี่ครับ ตัวที่มันยาวครับ ที่มันขาดไป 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 โอ้โห
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียง เนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นโลกสวย เราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เด็กๆควรรับชมพร้อมผู้ปกครอง
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไป วันนี้เรามาอยู่กันที่ในป่าโกงกางนะครับ แล้วก็วันนี้ คอนเทนต์พิเศษนะครับ ที่จะให้ทุกท่านได้ชมนั่นก็คือ จะพาทุกคนครับ มาหาไส้เดือนทะเลครับ หรือว่าที่ใครทุกคนรู้จักกันในนามเหยื่อหลัดนั่นเอง นะฮะเหยื่ออันโอชะของ เหล่าปลาทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง นะฮะวันนี้เราก็ มาในช่วงที่น้ำลงนะครับนะ อาจจะพาทุกคนมาขุดโดยที่มีอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จอบ นะครับ จอบหน้ายาวหน้ากว้างแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จะเป็นกระปุกใส่ เนี่ยฮะแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายครับจริงแค่มีสองอย่างก็ได้แล้ว เตรียมน้ำมาเตรียมใบไม้นะครับ ติด ที่ใส่เหยื่อหลัดของเรานะครับไส้เดือนทะเล วันนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวหรือไม่นะครับ ในการใช้จอบขุดไส้เดือนทะเลครับทุกคนโอเค ประมาณนี้อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนที่เราจะไปดูคลิปการหาไส้เดือนทะเลเป็นเหยื่อในการล่าปลานะครับต่างๆ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับไป นี่แหละครับ สิ่งที่เราตามหากันครับผม ไส้เดือนทะเล เหยื่อหลัดครับ นี่ ว้าว วันนี้ครับกิจกรรมที่สุภาพาทุกคนมาครับผม นั่นก็คือขุดหาไส้เดือนทะเลครับโดยมีนี่ครับจอบด้ามสั้นครับ จอบด้ามสั้นนะที่ขุดเหยื่อของเราจะใช้จอบหรือใช้เสียมก็ได้นะครับแต่ว่าใช้จอบผมว่ามีโอกาสได้ตัวเยอะกว่า วันนี้ก็ ก่อนจะถ่ายคลิปก็ได้มาสัก สองสาม ตัว นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับวิธีการดู นะฮะวิธีการ ขุดวิธีการมองเหยื่อหลัดว่าเป็นอย่างไรนะผมเองก็ไม่เซียนครับนะฮะก็ถือได้ว่าใช้ประสบการณ์เอาแล้วกัน ได้ตัวไม่ได้ตัวก็เดี๋ยวมาลุ้นเอาเป็นดวงไป โอเคประมาณนี้ครับ ลุยป่าโกงกางกันครับผม จัดไป มาครับ ด้านบนนี้มีใบไม้ที่ปกปิดอยู่เนี่ย นี่คือรังของรังของเหยื่อหลัด อันนี้น่าสนใจ ไอ้ใบไม้ใหญ่นั้นก็น่าสนใจ แต่เราเอาอันที่ใกล้ๆนี้ก่อนปล้องมันใหญ่ขนาด ขนาด ใบใหญ่แล้วก็ท่อใหญ่ด้วย ผมว่าน่าจะได้ตัวนะ โอ้ได้ตัวครับ ได้ตัวฮะ นี่ครับฮะ เห็นหน้ามันไหม โอเคมันไม่กล้าออกมาครับแต่ถ้าเราลูดออกจากด้านบนลงไปด้านล่างมันจะเห็นตัว ได้ตัวแล้วครับทุกคน โอ้นี่ที่เหลือครับ ที่เหลืออยู่นี่ฮะ โอ้โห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 โอ้โหนี่ครับทุกคน ว้าว นี่ฮะ เราต้องรักษาให้ดีเลยครับจริงๆถ้าให้ดีคือได้ตัวปั๊บ ตกทันทีสดมากๆแล้วก็ปลาชอบมากปลาเห็ดโคนครับ นี่ครับ โอ้โหไส้เดือนทะเลครับทุกคน ว้าว Amazing เหยื่อครับ
มาครับ ทีนี้เราเริ่มมาสาธิตกันเลยครับ ผมขออนุญาตวาดแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมก็วาดในส่วนของพื้นโคลนครับแล้วก็ในส่วนของสีส้มที่เราเห็นนี้นะครับก็คือท่อหรือว่าปล้องของในตัวของเหยื่อหลัดหรือว่าไส้เดือนทะเลครับจากนั้นนะฮะผมจะสาธิตนะฮะวิธีการมองนะครับสิ่งเขียวๆที่ผมระบายนะฮะนั่นก็คือใบไม้ที่มันปกปิดในส่วนของท่ออยู่ทุกครั้งที่มันจะปกปิดมันจะเหลือให้เรามองเห็นรูท่ออยู่นะครับและเราสามารถ มองเห็นว่าท่อโผล่จากพื้นดินประมาณไหนแล้วเราจะเห็นได้ว่าท่อนะครับหันท้ายหางหรือว่า หันตูดของท่อของปล้องไปทางไหนนะครับบอกได้ว่ามันจะ ขุดไปทางทิศทางไหนนะครับนะ ส้มๆที่ผมกำลังวาดนี้นั่นก็คือ จอบนั่นเองนะครับนะวิธีการมองของเราหลังจากการมองไปแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นได้ครับว่าท่อไปทางไหนแล้วเราก็จะต้องตัดขาดที่ในช่วงไหน นี่คือทิศทางของจอบครับที่เราจะปักมันลงไปสู่พื้นดินเพื่อที่จะให้มันทะลุตัดขาด นะฮะนี่คือวิธีแรกนะครับไอ้ดำๆที่ผมวาดให้ท่านได้เห็นนี้นะฮะนั่นก็คือนะในส่วนของ เหยื่อรัดหรือว่าไส้เดือนทะเลนั่นเองนะครับให้มันให้เราได้ดูว่า ถ้าเราตัดลงไปแล้วนะครับมันจะตัดขาดครึ่งท่อนนะครับมันจะได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของเหยื่อนั่นเองนะฮะปริมาณที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับครึ่งหนึ่งนะฮะเมื่อไหร่ที่เราขุดขึ้นมาแล้วเราจะสามารถมองเห็นส่วนที่เหลือถ้ามันโผล่ออกมาในส่วนของหางเราจะสามารถดึงออกมาจากส่วนที่เหลือได้จากดินโคลนจากท่อของมันนะครับนะส่วนนี้ก็จะเป็นการสาธิตดูครับที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับนี่คือการขุดลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็
เหยื่อขาดครับทุกคน
มาดูว่าส่วนแรกที่เราตัดขาดไปเนี่ยเราได้ตัวไหมนะครับนี่คือท่อที่เราตัดส่วนแรกออกไปนะครับปริมาณมีไหมนะครับถ้ามีตัวโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปดูว่าส่วนที่มันตัดขาดไปเนี่ยมันโผล่ออกมาให้เราเห็นหรือไม่
นี่มีตัว มีตัวครับตรงนี้
ด้วยความเจ็บปวดของมันเนี่ยมันจะโผล่มานะฮะให้เราสามารถจับส่วนที่เหลือได้นะครับนี่นะฮะนี่คือส่วนที่เหลือของมัน มาแล้วมาแล้วนี่คือส่วนที่เหลือครับ
โอ้นี่ครับตัว ยาวๆครับที่มันขาดไป
ประมาณนี้
ที่มันขาดไปที่มันขาดไปโอ้โห
Nice.
โหเสียดายครับ ตัวยาวมากด้วย โอเค ไส้เดือนทะเลมันกัดนะครับไม่ได้ไม่กัด เยอะแยะมากมายทุกคน ใบไม้ที่ทับถมกันโดยที่ลักษณะมันเหมือนกับ มีการปกคลุมบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นคือแหล่งที่อยู่ของที่เรากำลังจะตามหาวันนี้คือไส้เดือนทะเลครับทุกคน แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นคือตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้มีเยอะมากๆนะครับมันจะเป็นโคลน เมื่อไหร่ที่มีใบโกงกางร่วงหล่นใส่แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่โคลนผสมทรายนิดหน่อยนะครับนะก็จะมีในส่วนของเหยื่อหลัดนี่แหละครับ ตัวที่จะพาเราไปหาปลาเยอะแยะมากมายนะฮะวันนี้ก็เราต้องหาเลือกที่ดีๆนะครับนะมันอาจจะต้องใช้วิธีเงียบๆครับแล้วก็วิธีการดูก็ต้องหาแบบ เขาเรียกว่าท่อขนาดใหญ่ๆหรือว่าที่บ้านผมเราก็เรียกว่าปล้องปล้องมันปล้องใหญ่ๆนะครับนะ อืม ไม่ออกด้วยครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว โอ้ โอ้ อือหือหมดหมดตัวครับหมดตัว โอ้โห โอ้โหทุกคน Oh my god นี่ฮะ ได้ทั้งตัวครับ ว้าว โอ้นี่เป็นการขุดที่ได้ตัวยาวเต็มตัวนี้ครั้งแรกครับแต่ว่าเสียดายเรา ทำท่อมันขาดไปซะแล้วครับ ต้องให้น้องไปอาศัยอยู่ กับชาวบ้านก่อน ว้าว
และวิธีต่อไปนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่ผมก็ทดลองลองทำดูนะครับก็ปรากฏว่ามันได้มันโอเคนั่นก็คือการขุดเอาทั้งตัวแต่ผมบอกได้เลยครับว่าเหยื่อดัดรังไม่ได้อยู่ในพื้นที่โคลนนะฮะบางพื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นทรายที่เยอะมากกว่าโคลนครับทำให้เวลาเราขุดเนี่ยมันจะขุดยากกว่าเดิมนี่ครับได้ทั้งตัวแบบนี้เลยนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
โอ้ได้ตัวได้ตัวได้ตัว โอ้ได้ตัวครับได้ตัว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  ได้ตัวครับอืม โอเค โอเค ได้กล่องมันมาด้วยครับถือว่าดี สวยงาม
แล้วก็พื้นที่บางพื้นที่ครับก็ไม่เหมาะกับการที่เราจะขุดทั้งตัวครับเพราะว่ามันมี ความเป็นน้ำหรือว่า เป็นโคลนที่เปียกมากกว่าครับนะทำให้เวลาขุดเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปใน รูเยอะทำให้ขุดหาตัวเต็มๆยากครับ
มาแล้วครับ นี่ ลองขุดนะครับอันนี้มันน้ำเยอะ เราไม่ได้ทั้งตัว อ้าว ตัดไม่ขาดครับทุกคน มีตัวไม่ว่า โอ้มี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  มีครับทุกคนว้า ก็ไม่มี
และตอนนี้ผมก็ได้เหยื่อที่ต้องการแล้วนะครับนั่นคือไส้เดือนทะเลหรือว่าเขาเรียกว่าหลัดลังนะครับหลัดลังนะครับหรือว่าหลัดที่ ผมกำลังหาอยู่นี้ก็จะมีจริงๆแล้วนะฮะบางคนก็อาจจะเคยเห็นที่เวลามีบางท่านหาหน้าหาดหาหน้าผืนทรายนะครับที่หน้าทะเลนะครับอันนั้นก็เป็นไส้เดือนทะเลอีกชนิดหนึ่งครับนะฮะแต่ว่ามันอยู่ต่างพื้นที่กันเท่านั้นเองนะครับบริเวณนั้นก็จะหาค่อนข้างง่ายกว่านะครับแล้วก็เหยื่อไส้เดือนทะเลต้องบอกเลยว่าปลาที่อยู่ในคลองไม่ว่าจะเป็นปลาดุกทะเลปลากระพงนะครับปลาเห็ดโคนนะครับนะเหยื่อพวกนี้นี่ก็เป็นเหยื่อที่ดีสำหรับพวกมันเลยครับนะเป็นอาหารชั้นยอดนะครับของเหล่าปลาเลยครับ
ได้มาแล้วครับ เลือกเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัว เละเทะหมดเลย เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ เหยื่อก็พอใช้ได้แล้ว บาย